สวัสดีครับผมตงนะครับ เดี๋ยวนี้ดูจังหวะเข้าทำกำไรในหุ้นไทยเนาะ นะครับ วันนี้มองตัวของทิปโก้นะครับ เพราะว่ามีลักษณะของ volume เขาผิดปกตินะครับ วันนี้ลักษณะของ ดัชนี SET Index นะครับ เปิดมาก็อยู่ในแดนลบทันทีเลยเนาะ ตอนนี้ลบ 3.69 จุดนะครับ มาดูทิปโก้ก่อน จังหวะเข้าเก็งกำไรนะ ระยะสั้นนะครับ ในสภาวะแบบนี้ยังตลาดยังไม่ใช่เป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ ยังเป็นลักษณะของเทรนขาลงอยู่นะครับ เทรนใหญ่เนาะ แต่เพียงแต่ช่วง week ก่อนที่ rebound ขึ้นมาน่าจะเป็นลักษณะของ technical rebound ระยะสั้นนะครับ วันนี้ดูเก็งกำไรนะ บนลักษณะของ time frame ใหญ่หน่อยก็ได้ครับ week ก็ได้ครับ เราเปิด time frame ใหญ่เพราะว่าอะไรเหตุผลเพราะว่าจะได้ไปดูนะครับ ว่าลักษณะของราคามันไปติดแนวรับแนวต้านเวไหนบ้างนะครับ ซึ่งลักษณะของ time frame week สิ่งที่เราเห็นคือราคาลักษณะเป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับ มีลักษณะเทรนต้านอยู่ไหม มีต้านไว้ เวนี้นะครับ ซึ่งไปต้านราคาปัจจุบันนี่นะ ผมมองว่า ซูมเข้าไปนิดหนึ่งปึ๊บ ขึ้นไปทดสอบอย่างตรงนี้8บาท30 โอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณเส้น EMA สีแดงนะครับ คือ 21 วันมีนะ time frame week frame day นิดหนึ่งนะครับ day ราคายืนเหนือเส้น EMA 100 วันปะ50 วันนะครับ สีขาวนะครับ โอกาสที่ขึ้นไปทดสอบ EMA สีฟ้าก็คือ 100 วันมีนะครับ แล้วก็ใส่ Fibo หาแนวต้านนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะ เคยเป็นแนวต้านราคาปัจจุบันเลยนะ วันนี้เลยนะครับ เปิดปุ๊บต้านแล้วก็เกิดแรงเทขายลงมาที่ 61.8% พอดีนะครับ ที่ระดับราคา8บาท20 ตังค์เนาะ แต่ผมว่า8บาท30 ตังค์อะไรเงี้ยไปถึงอยู่นะ มีตรงไหน support อีก เกิดภาวะเคลียร์มั้ยเนี่ย ปึ๊บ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 อ่ะ เปิด time frame อื่นบ้าง240 นาทีนะครับ หรือ 4 ชั่วโมงเนาะ ก็เห็นราคาลอยเหนือเส้น EMA 5 วัน โอกาสลงมาพักตัวมีเหมือนกันนะครับ ทิปโก้เนี่ย ทิปโก้ ดูแป๊บหนึ่งนะ ใส่ Fibo ตะกี้ใส่ไปแล้วเนาะ ใส่อีก ปึ๊บ เห็นไหมครับเป็นติดเทนต้านะบริเวณนี้เนาะ ซึ่งวันก่อน ซึ่งศุกร์ที่น่าจะเป็นพฤหัสเนาะ ศุกร์เนาะ ราคาก็ไม่สามารถขึ้นไป ผ่านบริเวณ 61.8 ได้นะ แล้วก็ไปที่ 60 นาที 60 นาทีถ้าเกิดเราเห็นลักษณะแบบนี้ เราสามารถอ่านลักษณะของคลื่น Elliott Wave ได้นะ เดี๋ยวผมปากกาแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะ impulse คลื่นที่1นะครับ ลงมาคลื่นที่2เนาะไม่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของ wave ที่1นะครับ ไม่ต่ำกว่านะตรงนี้ผมมองลักษณะเป็น impulse ของคลื่นที่3เลยนะ ย่อลงน่าจะเป็นลักษณะของ correction ของ wave ที่4นะครับอันนี้เป็น wave ที่3ถูกปะ อันนี้ย่อมาเป็น wave ที่4แต่ผมไม่รู้ว่า4จบหรือยังนะมันเด้งขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะทำเป็นลักษณะของ A ก็ได้ B แล้วก็ทำ new low มาเป็น C ก็ได้ จะลงมาถึงเมื่อไหร่ตรงไหนก็ได้นะครับ ซึ่งจังหวะที่มันลงมาเนี่ยไม่ควรจะเหลื่อมล้ำกับ wave ที่1นะครับ โอเคปะ นะครับลบก่อน ลบ ตอนนี้มองเห็นว่าลักษณะเป็นการปรับตัวของ impulse ขึ้นที่4นะ15 นาทีนิดนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แป๊บนึงนะครับดูกัน ถ้าวัดเป้าหมายขาขึ้นเนาะของ wave ที่3น่าจะสุดไหม วัดสวิงนี้ก็ได้ปึ๊บเห็นไหมครับเป๊ะเลยที่ 200% พอดี นี่น่าจะสุดแล้วก็ ผมยังมองไป impulse ขึ้นที่3อยู่นะ ลงมานี่ วัดนี้แป๊บหนึ่ง เกิดเพราะว่าเคลียร์มันก็เลยดีขึ้น เบรกขึ้นไปนะครับซึ่งระยะสั้นจริงๆนะถ้าตัวเนี้ยเพราะว่า time frame ใหญ่อะผมเห็นมันไปติดต้านหมดเลยนะ แต่ผมจะ เก็งกำไรช่วงบริเวณเนี่ยครับเพื่อแค่ทดสอบ high เดิมผมว่าก็ perfect แล้วนะ บริเวณเนี่ย8บาท30 ตังค์ครับ กับบริเวณนี้ก็ได้แล้วครับก็ได้8บาท22 ตังค์เลยแถวเนี้ยผมว่า perfect แล้วนะ เพราะว่า ผมเห็นไปชนแนวต้านใหญ่เลยครับ ใช้ trend line เขาช่วยหน่อยนะ อันนี้ได้ไหม ราคาเคยทิ้งตัวลงมาแปลกๆนะ ปึ๊บ ก็ติดราคาปัจจุบันเห็นไหมครับ ถ้าเรากางเฉพาะฐานบริเวณ wave นี้ที่วิ่งขึ้นไปแรงๆราคาก็เคยลงมาพักที่เท่าไหร่ครับ 38.2% 8 บาทแต่ผมขอดู time frame 5 นาทีหน่อยดูรายละเอียดลงไปเรื่อยๆครับ5 นาที8บาท10 ตังค์ น่าจะยัง sideway อยู่นะครับเพราะว่าลักษณะของ Elliott Wave คลื่นที่2เป็นซิกแซกเนาะคลื่นที่4ผมมองว่าน่าจะเป็น ลักษณะของ correction ที่ปรับแบบวุ่นวายนิดนึงนะครับ จริงๆมัน break trend ต้านแล้วนะจังหวะมันควรซื้อนะผมว่า เนี่ย ถูกปะ ผมรอราคาลงมาทดสอบก็ได้ครับ แถวบริเวณ7บาท92 ตังค์ผมดู1นาทีนิดนึงนะอันนี้หาจังหวะเข้าซื้อแล้วนะ ปึ๊บ ก็ผมกางเว็บเล็กเลย ปึ๊บ โซน retest ประมาณ8บาทอะผมว่าน่าจะซื้อแล้ว8บาทนะ พร้อมกับเกิดภาวะเคลียร์ล่างเพื่อเด็ดตัวขึ้นบน ผมดู5นาทีครับ เคลียร์ป่ะเนี่ยแป๊บนึงนะครับ ฟังผมบ่นไปแป๊บนึง เกิดภาวะเคลียร์ แล้วมันก็จะลงมาต่อ15นาที ผมยังลองว่ามองว่ายังลงอยู่นะครับ อย่างน้อยมาทดสอบประมาณ8บาทอ่ะ ก่อนนะ7บาท90 7บาท90ก็มีโอกาสถึงนะครับผมว่าลงมาพักก่อน แล้วค่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจังหวะเนาะเราก็ช้อนซื้อตัวนี้เนาะตัวทิปโก้นะครับ เดี๋ยวผมอัดวิดีโออีกรอบนะถ้าเกิดผมได้จังหวะซื้อนะครับ เอาละครับมาดูตัวทิปโก้ต่อนะครับ ก็ตอนนี้ย่อตัวลงมาที่7บาท95 ตังค์เนาะ นะครับ คือลักษณะเหมือนตอนแรกเข้าใจถ้าเกิดใครดูลักษณะเหมือนเป็นการ break trend ต้านนะครับ ก็จะเป็นการเบรกอย่างนี้โอกาสลงมาทดสอบเทรนต้านนี่อาจจะมีนะแต่ผมมีแนวคิดอย่างนี้ฮะ ผมมีแนวคิดที่ว่า คลื่นที่3นะครับ จริงๆเดี๋ยวก่อนนะ จริงๆตรงนี้ผมปรับตรงนี้ impulse ของคลื่นที่3นะครับว่าโซน retest เนาะเพื่ออยากรู้ว่าราคาไป retest range ไหนนะครับ78.6 61.8 หรือ 50 ซึ่งเราไม่รู้นะ ผมก็เลยลองวัดเป้าหมายขาลงดูครับซึ่งเราจะได้เป้าหมายขาลง ว่าจะไปอ้างอิงกับเลเวลไหนได้บ้างเนี่ยฮะ ซึ่งเป้าหมายขาลงของเรามันจะไปตรงที่ 61.8% นะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามองลักษณะของบริเวณนี้เป็น impulse ของเป็น correction ของ wave ที่ อันนี้เป็น impulse ของ wave ที่3นะครับ ถูกไหม แล้วบริเวณปรับเนี่ย น่าจะเป็น correction ของ wave ที่4ถูกไหมแล้วการปรับเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะแบบ A นะครับ ขึ้นไปเป็น B และอาจจะมี double bottom หรือ new low ลงมานะครับก็ได้นะครับ double bottom หรือ new low ลงมาก็ได้พร้อมกับเกิดภาวะเคลียร์เนาะของ indicator นะครับ บริเวณเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นการปรับตัวลักษณะของแบบนี้มากกว่านะ นะครับ หน้าที่ของเราก็คือ นี้ตีเทนต้านอย่างนี้ไปอย่างนี้ แล้วก็สร้าง channel คู่ขนานแบบนี้ เราก็จะได้เป้าหมายขาลงของ C นะครับ แล้วจะเข้าซื้อเมื่อไหร่ล่ะ เข้าซื้อเมื่อราคา break trend ต้านบริเวณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สร้างฐานเพื่อไปต่อแบบเนี้ยอย่างเงี้ยน่าซื้อ อย่างนี้ซื้อได้ หรือ จะใช้วิธีการซื้อแบบเข้าสวนแบบนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่มองว่าตรงนี้เป็น C นะ นะครับ ผมมองว่าเดี๋ยวราคาน่าจะปรับลงอยู่นะครับ ตอนนี้7บาท95ตังค์เนาะ ผมว่าน่าจะปรับลงนะ อย่างน้อยทดสอบที่ EMA เส้นสีแดงนะครับ เท่าไหร่เอ่ย สีแดง 21 วันก่อนนะครับ ตัวนี้ time frame อะไรอะ time frame 15นะผมมองว่าราคายังต้องปรับลงนะครับเผื่ออาจจะมี double bottom หรือมี new low ลงมานะครับ ผมมองว่าน่าจะมาพักที่ 61.8 นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีการพักสามารถ break range trend ต้านนี้ขึ้นไป ก็สามารถ follow buy ขึ้นไปได้นะครับ ซื้อขึ้นไปได้ โอเคเดี๋ยวดูตัวทิปโก้ต่อนะครับ ผมว่าการปรับฐาน ลักษณะของ correction ของ wave ที่ 4 น่าจะยาวนานนะ เหมือนตัว TTA อะครับ ตัวที่ผมเพิ่งอัปโหลดวิดีโอตอนเช้าไปเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนได้ศึกษาลองเข้าไปดู TTA ตัวนั้นปรับฐานนี้ นานนะครับของ wave ที่ 4 ก่อนที่จะขึ้นเป็น Impulse ของ wave ที่ 5 เนาะเดี๋ยวคอยดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมหยุดวิดีโอก่อนนะครับ เอาละครับ มาดูตัวทิปโก้ต่อเนาะ ตลาดปิดไป ตั้งนานแล้วนะ พอดี กลางคืนเพิ่งจะ ว่างอะเนาะมาวิเคราะห์ตอนนี้เที่ยงคืน 50 นาทีของ วันที่ 21 นะครับ จริงๆทิปโก้ที่เราวิเคราะห์ก็คือ ช่วงเช้าอะเนาะ วันที่ 20 นะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเรามองเห็นว่าลักษณะเวนเนี่ยเป็น impulse ของคลื่นที่ 3 ถูกไหมครับ ดังนั้นแสดงว่ามันจะมีการปรับอะไรครับ correction ของ wave ที่ 4 ลงมาเนาะแล้วมันก็ปรับลงมาจริงๆนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิด เราไปแบบ ยึกยึกยึกยักจะไปซื้อแถวๆ8บาท8บาท10ตังค์อะไรเงี้ยติดงั้นติดนะครับ วันนี้แสดงว่าเราติดนะ ออกไม่ได้นะเนี่ย ถูกปะ นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องวัดเป้าหมายหาโซนพักตัววัดเป้าหมายขาลงนะครับที่โบฟ้าเนาะว่าจะไปพักตัวตรงไหน ซึ่ง ราคาปิดวันนี้เนาะสามารถยืนเหนือที่เส้น EMA เท่าไหร่ครับ EMA 50 วันได้ เนาะ มีแรงซื้อมานะ ดูจาก หน้ากระดานช่องบิดอาร์กนะครับ น่าจะมีการทำราคาของเจ้ามือเนาะของคนทำราคาดีกว่าอย่าพูดเจ้ามือเลย เหมือนหวยเลย เหมือน คนทำราคาของรายใหญ่พูดให้น่ารักนะ <laughs> นะครับ ฉะนั้นเป็นสัญญาณซื้อนะไม่ใช่สัญญาณขายนะครับ แล้วก็ราคาได้ทำเหมือนลักษณะถ้าดูจริงๆมันก็เหมือนเป็น new low นะ แต่ใจผมจริงๆนะ ผมว่ามองโซน retest 61.8% หรือ 127% นะครับ Fibo ฟ้า นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ ไอตัวทิปโก้นะครับ break trend ต้านเรนนี้ขึ้นมาได้ สร้าง channel นิดนึงนะครับกรอบขาลงเนาะ เบรกขึ้นไปได้นะครับ ก็จะ follow buy นะครับ ไป take profit ประมาณ8บาท30 ตังค์เนาะเพราะเรายังมองว่า upside ของตัวนี้ยัง ไม่ได้ชี้แนะนะ ผมยังมองว่ามัน upside ยังไม่ค่อยชัดเจนนะเนาะ นะครับ เราเล่นเก็งกำไรระยะสั้น พวก L มีตัวอะไรบ้างอะทิปโก้ อะไรอีกอะ UMI สหโมเสสนะครับ แล้วก็ของตัวซูเปอร์ใช่ไหมทรงเดียวกันหมดเลยนะ ผมมองว่าเป็น impulse คลื่นที่ 3 แต่ตัวทิปโก้เนี่ย ผมมองว่ามันสวยกว่าไง นะครับ การดีดตัวกลับขึ้นไป น่าจะมีมากกว่านะโอกาส นะครับ เดี๋ยวรอดูเนาะ ตอนนี้ราคา7บาท80 ตังค์นะครับ พรุ่งนี้ถ้าเกิด take trend ต้านสีขาวขึ้นไปผม break trend ต้านสีขาวขึ้นไปผมก็มองว่าเป็น น่าจะ follow buy ขึ้นไปแล้วก็ไป take profit บริเวณ high เดิม8บาท31 ตังค์ โอเคเนาะพรุ่งนี้ดูต่อนะครับ มาลุ้นตอนเช้าเนาะ หาจังหวะเข้าทำกำไรนะครับ โอเคครับ
เอาละครับ วันนี้วันที่ 21 นะครับ มาดูของตัวทิปโก้ต่อเนาะ ราคาตอนนี้ยังไม่ break trend ต้านนะครับ แต่ด้วยดัชนีเซ็ตที่วันนี้ เปิดปุ๊บขึ้น แดนบวกทันทีเนาะผมมองว่าน่าจะมีแรงส่งสำหรับตัวทิปโก้นะครับ ที่ราคา7บาท95 สตางค์เดี๋ยวผมเข้าซื้อตัวนี้เลยนะครับ ที่ราคา7บาท95 สตางค์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคอยดูเนาะว่าผมสามารถทำกำไรของตัวทิปโก้ได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับทิปโก้ต่อเนาะ ทิปโก้ break trend ต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำราคาสูงสุดที่ตะกี้8บาท5ตังค์นะครับ ทิปโก้มาแล้วนะครับ ถ้า take profit บริเวณ high เดิมได้ผม take ไปก่อนนะครับ ที่8บาท30 ตังค์นะครับ เวทนี้เนาะ ตะกี้ผมเข้าซื้อที่ราคา7บาท95 ตังค์นะครับ ตัวนี้8บาท5ตังค์นะครับ เหมือนตัวอื่นก็ขึ้นตามๆกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ คอยดูนะครับ high เดิมเมื่อไหร่ผมขายทันทีนะครับสำหรับตัวทิปโก้เนาะเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ถือมาวิเคราะห์มาแต่เมื่อวานละเข้าซื้อตอนเช้านะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวผมอัดวิดีโอต่อนะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 แล้วเนาะ นะครับ ตัวทิปโก้นี้น่าจะถือมาสักประมาณ 4 วันแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 4 เนาะเข้าซื้อแต่วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็เริ่มปรับฐาน อังคารพุธ นะครับ ก็ปรับฐานมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ประกาศพรกเนาะพรกฉุกเฉินเมื่อวานนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในการปรับฐานของ correction ของเว็บที่ 4 นะครับ วันนี้ก็ เบรกบริเวณเทนต้านเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถยืนเหนือ เทนต้านนะครับ ลักษณะทำเหมือนลักษณะของ impulse ของคลื่นที่ 5 เนาะ ใช้เวลาการปรับฐานถึง 3 วันเลยนะครับสำหรับตัวทิปโก้เนาะตอนนี้ผมอัดวิดีโอไว้ตั้งแต่วันที่ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ จันทร์ที่20เอา3วันสิ วันนี้วันอะไร วันนี้วันพฤหัสโอเควันนี้พฤหัส4วันเนาะ4วัน นะครับก็ ราคาวิ่งขึ้นตอนนี้ที่ราคา8บาท30ตังค์นะครับ ก็ตัวนี้เข้าซื้อที่ราคา7บาท95ตังค์นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะแถวแถวนี้แหละผมจำได้ที่ราคาขึ้นไปทดสอบบริเวณ trend line นะครับ น่าจะอันนี้นะหรือไม่ก็แท่งเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเป็นวันไหนช่วงไหน นะครับที่7บาท7บาท95ตังค์ว่ะ7บาทเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ต้องกลับวิดีโอไปแต่ผมดูในพอร์ตอะเนาะ มันจะเป็น ราคาเฉลี่ยนะครับที่7บาท96ตังค์ นะครับตอนนี้ก็8บาท30ตังค์ก็คือกำไรแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ซึ่งไปทดสอบบริเวณ high เดิมนะครับ ซึ่งตอนแรกที่มองว่าการปรับฐานน่าจะลงมาถึงที่ระดับ 127% นะครับหรือที่ราคาที่7บาท60ตังค์แต่ราคาลงไม่ถึงเนาะทำลักษณะเหมือนแค่ double bottom นะครับแล้วก็วิ่งในกรอบ sideway เนาะเป็นลักษณะเหมือนยังไงครับ เหมือน sideway ที่ค่อนข้างวุ่นวายนะครับเพราะว่าลักษณะของ Elliott Wave ของ Correction คลื่นที่2เป็นการปรับตัวแบบซิกแซกลงง่ายเนาะ นี่คลื่นที่3ฉะนั้นดูความสัมพันธ์ของคลื่น1แป๊บนึงนะครับ ผมวัดจากคลื่น1บริเวณนี้มาหาตรงนี้ แล้วก็ไปวัด ตอนนี้ได้เป้าหมายของคลื่นที่5ละถ้าเกิด ลักษณะของคลื่นตรงนี้นะครับ มันเลือกที่จะทำลักษณะ impulse ของ คลื่นที่5และคลื่นที่1ที่มีขนาดใกล้เคียงกันฉะนั้นลักษณะของ impulse ของคลื่นที่3จะเป็นคลื่นที่ยาวที่สุดนะครับในกรณีนี้ เนาะเดี๋ยวผมขายออกนะครับที่8บาท30ตังค์นะครับตัวนี้ของทิปโก้เนาะแล้วก็มาดูช่วงตลาดปิดช่วงเย็นว่าราคาจะสามารถขึ้นไปที่ระดับ8บาท84ตังค์ได้ไหมนะครับถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะเดี๋ยวเราขายออกก่อนแล้วกันเพราะว่าราคาขึ้นไปทดสอบบริเวณไฮเดิม นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงช่วง เย็น มาวิเคราะห์กัน อีกรอบเนาะมาดูตัวทิปโก้นะครับว่ายังจะไปได้ต่อไหม นะครับที่ตอนนี้8บาท35ตังค์เนาะที่ผมจะขายออก โอเคนะครับเดี๋ยวหยุดวิดีโอเนาะเดี๋ยวช่วงตลาดปิดดูกันใหม่นะครับ แล้วนะครับทิปโก้ปิดตลาดแล้วนะครับหลังจากที่ราคาได้ขึ้นไปทดสอบบริเวณ high เดิมเนาะซึ่งเราก็ได้ขายทิปโก้ไปที่ราคา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทิปโก้8บาท30ตังค์เนาะ8บาท30ตังค์แต่ในช่อง Bid Ask เนี่ย นะครับเราจะได้ขายจริงๆที่8บาท25ตังค์ นะครับเพราะว่าช่วง ตลาดปิดอีกตัวหนึ่งผมไปดูตัว AOT นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอบโพสต์ จังหวะเข้าทำกำไร 2 คู่นะครับ AOT กับ Tipco เดี๋ยวลองดูอีกโพสต์หนึ่งนะ ของ AOT นะครับ ซึ่งน่าสนใจเลยทีเดียวเป็น case study ที่ค่อนข้างชัดเจน นะครับ ตัวนี้ตัว Tipco ก็โอเคนะครับ break บริเวณเทนต้าทดสอบ high เดิม ราคาปรับย่อลงมานะครับ โอกาสไปต่อมีนะครับ ถ้า break high เดิมไปเนาะตัว Tipco โอเคนะ Tipco ตัวนี้ถือไว้ นานนะตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 20 นะครับ 21 22 เป็นการปรับฐานเลยนะครับพรกฉุกเฉินด้วยคือเมื่อวานนะครับ ปรับฐานเนี่ยนะครับ เป็น sideway นะครับ แล้วก็ขึ้นเบรกทำ impulse ของขึ้นที่ 5 วันที่ 23 คือวันนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวไงผมมีจังหวะเข้าทำกำไรในหุ้นนะครับ ตัวไหนผมจะอัดไว้เป็นตัวอย่างให้กับพี่ๆนักลงทุนได้ศึกษากันแบบนี้แหละ โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ